สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกันยามเช้า กับอากาศที่สดใส วันนี้แพทมีอะไรที่ ง่ายๆ เดี๋ยวขอจิบกาแฟก่อน เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆที่เมืองไทย แพทนานๆลงคลิปทีหนึ่งนะ ไม่ได้ลงบ่อย อาทิตย์หนึ่งอะลงคลิปแค่สอง สองคลิปถึงสามคลิปประมาณนั้นแหละ เมื่อก่อนนะลงทุกวันนะคลิปอะเจ็ดวันนี้เจ็ดคลิปเลย เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไม่มีเวลาแล้วก็เหนื่อยเพลีย ทำงานก็เหนื่อยแล้วอะไรก็เหนื่อยแล้วก็วันหยุดก็ไม่มีอะไรกินด้วย มีอะไรมีกินนะของกินนะมีแต่ไม่ไม่อยากไม่ไม่ได้มีอะไรกินหรูหราอลังการงานสร้างแบบว่าจะต้องมานั่งทำคลิปไง เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย เนี่ย น้ำพริกเพื่อนตำให้น้ำพริกแจ่วกุ้ง แจ่วป่นกุ้งกุ้งดิบนะ ข้าวเหนียวนี่มีมะมีมะพร้าว อืม น่ะเห็นไหม กินง่ายๆอย่างเงี้ยตอนเช้าอ่ะ บางทีผัดทงผัดไทยอย่างเดียวราดกินจบเลยก่อนไปทำงาน กลับมาก็ หัวถึงหมอนอาบน้ำนอนหลับ วันหยุดก็ ทำงานบ้าน วันหยุดก็ทำงานบ้านบ้าง เที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง ของกินก็ไม่ได้ซื้อก็กินของเก่าไปมีอะไรก็กินกินไป แค่นั้นแหละก็เลยไม่ได้ทำ อ๋อช่องเรามันเป็นช่องของกินเนาะ ทำอะไรก็ทำกิน ในเมื่อไม่มีของกินก็ไม่ได้ลงคลิป เผ็ด อร่อย เพื่อน เพื่อนคนเวียงจันทร์คนลาวทำให้ อืมแซ่บ เห็นไหมล่ะกินง่ายๆอย่างเงี้ย เออ แพทชอบเข้าไปดู Facebook เดี๋ยวนี้เวลาเขากินโชว์อะไรเขาก็โชว์กินใน Facebook เนาะ ดูใครนะ บ่าวบ่าวปุ้ยจุผักเหรอ กินหน้าแซ่บ <laughs> จำไม่ได้แล้วเห็นมันโดดขึ้นมาก็มันเด้งเด้งขึ้นมาก็ดู เดี๋ยวนี้แบบโซเชียลมันไปไกลแล้ว มันไม่ได้มีแต่ YouTube ที่ว่ามานั่งทำวิดีโอลง YouTube Facebook ก็ทำอยู่ลง YouTube ได้ Facebook แล้วก็อะไร TikTok TikTok เนาะ ก็ทำคลิปลงได้อะไรเงี้ย แบบนี้มันมีหลายช่องทาง แต่ไหนสมัยก่อนก็มีช่องทางเดียวเฟซไอ ช่องทาง YouTube เนาะก็ popular เดี๋ยวนี้คนทำคลิปทำอะไรก็ต้องหันไปทำ TikTok ต้องหันไปทำ Facebook แพทไม่เข้าใจว่า Facebook ก็ทำยังไง ทำไม่เป็น อยากจะทำ Facebook เหมือนกันแหละ ขนาด YouTube ยังไม่มีเวลาทำแล้วจะไปทำ Facebook งงเหมือนกันอะ ว่าไหม <laughs> Facebook นี่สงสัยคนมาดูเยอะๆแล้วก็ขายของเนาะ เห็นก็ทำน้ำพริกขายน่ากินอยู่น้ำพริกแจ่วแมงดา แมงดาเป็นตัวๆเลยเขาบอก บ่าวปุ้ยจุผัก ชอบดูเขา เขากินกับแฟนเขากับน้องเขา กับลูกเขา กินเป็นตาแซ่บ ของกินดีๆทั้งนั้นเลยปลาหมึกตัวใหญ่ๆอย่างนี้หอยตัวใหญ่ๆกุ้งก็ตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อ เออ ของกินแซ่บๆเป็นตาแซ่บทั้งนั้น ขนมจีนก็กินทีสองโล ไม่เคยดูไม่เคยดูจบสักทีนะ กินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เยอะขนาดนั้นอะกินหมด เข้าไปดูแบบว่างๆอ่ะ เวลาแพทเข้าไปดูแพทจะเข้าไปดูแบบตอนว่างๆช่วงเบรกบางทีก็ดูแล้วก็หลับไป ไม่ได้ดูมาก ดูอย่างมากก็แค่ สามนาที สามนาทีสี่นาทีอะไร แล้วก็เลื่อนไปดูอย่างอื่นดูละครบ้างดูอะไรบ้างใน Facebook ไม่ได้ดูจนจบ ว่าเขากินหมดหรือเปล่า <laughs> เยอะขนมจีนสองสามโลเยอะนะ แค่ เหนียวครึ่งก้อนก็อิ่มแล้วอ่ะ ให้กินอย่างนั้นไม่ไหวนะจุกจุกตาย แต่ให้นั่งกินเหล้าหมดขวด ไม่ต้องบอกถามหมด <laughs> แต่ให้นั่งกินข้าว ไม่ไหว อืม อืม เผ็ด คนที่ถามหาเคเว่นก็รอไปก่อนนะ เคเว่นอยู่กำลัง ช่วงทำโทษ อือเผ็ด กาแฟ น้ำร้อนนี่จะช่วยได้ไหมเผ็ดอ่ะ อืม กินหมดเลย แจ่ว ป่นกุ้งใส่มะเขือ เพื่อนทำให้กิน วันนี้เขาโรแมนติกเห็นไหม candle มีเทียนจุดเทียนตอนกลางคืน นั่งจุดเทียน ดอกไม้เหี่ยวหมดแล้ว เป็นต้นไม่เหี่ยว เป็นดอกเหี่ยวหมดแล้ว อืม เผ็ด นั่งแล้วก็ชมวิว อืม อันนี้น้ำเรา ขี้ปากตัวเองเช็ดหน่อย โอ้ยเผ็ด อืม อืม อยากกินอะไรหวานๆ เพื่อนซื้อครีมมาจากเยอรมันให้ ครีมทาหน้า เขาสั่งมาจากเยอรมัน เขาเลยแบ่งมาให้ใช้หลอดหนึ่ง ผมแต่ก็เห็นหน้าเราเป็นกะ ขี้เหร่ ผู้หายแท้เนาะกะขึ้น เอ้าเอาไปใช้ ใช้ดีแล้วบอกด้วยก็ว่า อืม ใช้มาสามสี่วันละเออดีวะ หน้าใสขึ้น หรือว่ากะจาง กะไม่เล็กๆๆไอ้ที่กะไม่ใหญ่ใหญ่ที่มันฝังลึกนานแล้วมันก็ใช้เวลายาก แต่แบบว่ากะที่แบบ ใช้แล้วแบบ ที่มันขึ้นพึ่งขึ้นอ่ะ มันก็จางลง แต่ว่า อย่าเพิ่งคอมเมนต์ถามห้ามถามห้ามถามนู่นนี่นั่นเด็ดขาด เพราะว่า ต้องรอให้เห็นผลจริงจังก่อนถึงจะบอก ตอนนี้ก็แค่สันนิษฐานคิดไปเองหรือเปล่ามโนหรือเปล่า มันมีมโนนะพอใช้ครีมไปสองสามวันแล้วดูดีจัง ดู ดูเหรอ ดูนู่นดูนี่แต่พอใช้ไปนานเข้าแม่งก็อีหลอกเดิมเหมือนเดิม ดังนั้น อย่าพึ่ง ต้องรอให้ผลเห็นผลจริงๆจังๆก่อน แล้วจะบอกต่อ ไม่ได้มานั่งขายครีมนะขอบอก ไม่ได้เข้าโฆษณา รู้ว่าเราใช้เห็นผลเราจะไปขอบริษัทเขาก็ได้เนี่ยฉันใช้เห็นผลแล้วนะถ้าฉันจะให้ฉันโฆษณานะ เขาต้องส่งครีมมาให้ฉันนะรู้อย่างนั้นฉันฉันไม่บอกใครนะ อาจจะมี <laughs> เพราะหน้าแพทเป็นกระเยอะ กระเยอะ เวลาแต่งหน้า ต้องใช้ครีมรองพื้นกบ ถ้าล้างหน้าก็จะเห็นกระ มันไม่ใช่ครีมไทย มาจากเยอรมันแท้ๆเลยนะ ของ ถูกต้อง แต่ก็คงจะแพงอะแพทไม่รู้เท่าไหร่ เขาบอกว่าแพงอยู่คนที่มาให้แต่ว่า เขาบอกมันแพงที่นี่แพงก็แสดงว่าแพงอะ ถ้าเป็นเงินไทยก็คง หลายพันอะ แต่ถ้ามันใช้ดีใช้อะไรจริงนะมันก็โอเคอยู่ เออ เผ็ด เกียน เทียนกลิ่นนี้หอมหอม เหลืองๆหอมเย็นเย็น ชอบจุดเทียน มันก็หอมทั่วห้องเลย ตุ๊กตา <laughs> จิมมี่ มีผู้ชายอยู่ที่บ้านในห้อง quarterback ของ forty-niner number ten <laughs> quarterback มีผู้ชายอยู่ในบ้านนะ เวลาเรานั่งเราจะมองหน้าเขา เขาเป็นคนหล่อ หล่อไหม เราก็จะนั่งคุยกับเขา เรานั่งคุยกับจิมมี่อยู่ เป็นยังไงจิมมี่สบายดีไหม How are you Jimmy? How was this morning? อะนี่ มีผู้ชายอยู่ที่บ้าน อืม คอยดูเรา คอยเป็นเพื่อน <laughs> เผ็ด ไปแล้วเพื่อนๆ กินแค่นี้แหละ มาแวะมาทักทายสั้นๆ คลิปสั้นๆ แพทจะบอกว่าแพทปลูก กล้วยไม้ขึ้น โอ้โห ดีใจมากเลยเขาบอก ตั้งแต่เกิดมาจนถึงสี่สิบอายุสี่สิบสามปี เมื่อก่อนก็เคยพยายามปลูกกล้วยไม้ที่เมืองไทย แต่มันก็ไม่ขึ้น มันพอวันนั้นมันก็ตายหมดตายหมด มันก็ไม่ออกดอกใหม่ แต่ Amazing มาก ต้นนี้มันออกดอกใหม่ ครบปี ครบปีเลย มันออกดอกใหม่ เพื่อนให้ เพื่อนให้ เพื่อนให้วันวาเลนไทน์ปีที่แล้ว ซื้อดอกกล้วยไม้ให้ มาเป็นต้นเลยดอกกล้วยไม้ แล้วมันมันก็ตายไปนี่มันตายไปเห็นไหมมันเป็นตอก็ตายไป พอครบวาเลนไทน์ปีนี้ มัน Amazing มาก มันออกดอกใหม่เห็นไหมนี่ นี่มันมันมีดอกนี่มันกำลังจะออกดอก แล้วตรงนี้ด้วยออกสองไม่ใช่ดอกเดียวนะ ออกสองดอกเลย ตรงนี้ก็ออกดอก ตรงนี้ก็มีดอก มีดอกสองที่เลย ขนาดนั้นน่ะนะขนาดนั้นน่ะต้องรักษา แพทย์นี่ทั้งแพทย์นี่นั่งคุยด้วยนะ เป็นยังไง ต้องหิวไหมกินน้ำหรือเปล่า ต้องการอะไรอีกไหมถามมันคุยกับต้นไม้ อืม เพื่อนให้ ปีที่แล้ว โอ้ ไม่น่าเชื่อว่ามันมันแพทจะปลูกดอกกล้วยไม้ขึ้นมีดอก แพทก็ตั้งไว้งี้แหละ ตั้งไว้ให้มันเจอแดดพอแดดมันส่องมา ต้นนี้เขาให้มาใหม่ปีนี้ มาก็หาเรื่องนะ มันจะให้เป็นช่อมันก็ให้ไม่ให้ มันให้มาเป็นต้น หาเรื่องให้รดน้ำต้นไม้ มันวันหนึ่งก็ต้องมานั่ง take care เนี่ยเห็นไหมนี่รดน้ำให้เนี่ย ต้องไปนั่งดูนั่ง take care โอ้ มันจะลำบากแท้ ไปไหนจะได้ไหมนี่ จะไปไหนไกลๆได้ไหมต้นไม้กลับมาต้นไม้ตายอีกเขาด่าอีก อันนี้เวนไทยเวนไทยปีนี้นี่ เขาให้เป็นต้นมาเลย ดอกกุหลาบมาเป็นต้นเลย กู บอกว่างานนี้กรรม รู้จักกันสองปีได้สองต้น แล้วแต่รู้จักกันสามปีไม่ได้สี่ต้น รู้จักกันห้าปีมันไม่ได้กองเป็นสวน เป็นสิบปีมันไม่เป็นสวนเหรอสงสัยจะเป็นการ์เด้นเลยมั้ง ปลูกไป มันมันมันเหี่ยวละ มันเหี่ยว แพทก็รดน้ำไปแค่นี้แหละ แล้วก็แพทก็จะสเปรย์มันหน่อย เออหาเรื่องแหละวันวันนึงอะหาหางานให้ทำเพราะว่ามันว่างจัดหรือไงไม่รู้ นี่แพทก็จะสเปรย์มันอย่างนี้ มันก็เหี่ยวไปแล้วแหละ เพราะมันส่งมาในกล่อง ไม่ได้นั่นนะ นี่เขาไปรษณีย์ส่งไปรษณีย์มาเมลมามันอยู่ในกล่อง มันก็เลย ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ดอกเดิมมันก็เลยดำๆมันไม่เหมือนแบบ เขาให้กับมือ เนี่ย ดอกที่มันขึ้นมาแล้วมันก็จะดำๆนิดนึง อืม หาเรื่องหาราวให้ทำเนี่ย แพทก็จะสเปรย์อย่างนี้แหละหน่อยๆนิดๆไป กล้วยไม้แพทก็ทำสเปรย์อย่างนี้ นี่กล้วยไม้แพทเนี่ย
I wonder
งามดีดีนะ
You guys will ever get this water bottle.
นะ
How bad can it go? How bad can it go?
สเปรย์ไป
Water is
สเปรย์รากมันด้วย ต้องการน้ำต้องการน้ำ พวกนี้มันต้องได้แดดพอดีพอดีพอเหมาะนะ แพทนี่ให้แดดพอดีนะ ไม่ร้อนมากแล้วไม่นี่มากก็โอเคอยู่ ไปละ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
Tutorial a lot.